ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกับทิวลี่คนไม่ขาดแคนเช่นเคยเด้อครับพี่น้องเป็นจังไดเนาะ <laughs> หลายสุดสะเนียนกับผ่านไปหลายใหญ่กับผ่านไป หมอแคนทิวลี่คือหนักใจแท้เนาะบานหลายหน่อยนี่ คันขึ้นซื้อว่าหลายหน่อยนี่ทิวลี่นี่ย่านโลดท้อแท้โลดจะเป็นจังไดมันอ่านโน้ตยากคันมันมีฟ้านี่มันอ่านบ่ได้สำเนียงครับพี่น้อง เออโป้ซ้ายเอ้ยซอยเสแฮงสิหนักไปหนาครับพี่น้องแต่ว่าพยายามทิวลี่สิพยายามสื่อสารออกให้ได้เบิดบ่คันได้เห็นมีผู้ใดสอนโน้ตลายสอยลายสุดสะเนียนอยู่ตามที่ทิวลี่เฮ็ดอ่าตามที่ที่ตามที่ผมเบิ่งคลิปหลายๆบ่คันได้เคยเห็นอยู่นะครับหรืออาจสิมีแล้วก็ก็เป็นไปได้แต่ว่าผมนี่บ่บ่คันบ่คันได้เคยเห็นนะครับ มันเป็นโน้ตที่อ่านยากเลยล่ะคันมีเลมีฟ้ามีหยังเข้ามาเป็นลายหน่อยนะครับสุดสะเนียนลายใหญ่ก็เพราะว่าเด้นะครับอ่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับโน้ตสั้นๆทิวลี่เลยเฮ็ดโน้ตออกมาสั้นๆเพื่อให้เป็นเข่าโค้งเพื่อให้พี่น้องไปแตกสารเอาเองนะครับเดี๋ยวสิบอกว่าเป็นเป็นเป็นแนวใดไปจังใดมาจังใดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวสิพาอ่านซะก่อนอันดับแรก อ่าการจัดแค้นนะครับ ลายนี้นะครับกะ ปิดโดเรฟาซอนลาพร้อมกันกับจาดนะครับยกตัวอย่างนะครับ อ่าปิด ติดกีสูตรก้อยขวาด้วยครับ นี่เลลาซอนโด เลฟา นี่จังสิมันบ่ได้ว่าโน้ตยากเด้นะครับ <laughs> จาดเข้าไป งางนิ้วขึ้นจงไว้เสียงเลกับลานะครับ นะครับ มา บาดนี้สิพาอ่านซะก่อนจังเสียวแคน ว่านะครับ one two three เลฟาซอนลาซอนฟาเลฟาเลโดเลฟาลาซอนฟาเลซอนเลฟา ซอนฟาเลโดเลฟาซอนฟาเล นะครับ อ่ะอีกรอบครับพี่น้อง อ่านเร็วขึ้นบาดนี้ เลฟาซอนลาซอนฟาเลฟาเลโดเลฟาซอนฟาอ่า เอาไหมเอาไหม นะครับขออภัยขออภัย เลฟาซอนลาซอนฟาเลฟาเลโดเลฟาลาซอนฟาเลซอนเลฟา ซอนฟาเล โดเลฟาซอนฟาเล บัดนี้ท่อนนั้นหนังสือครับพี่น้อง เลเลซอน เลเลซอนซอนฟาเลนี่เลเรเดนเดนแตนอ่าฟาเลนี่ก็คือ ลูกด้นคือเก่า ด้นลาคำเป็นลายใหญ่เนาะอ่าลายน้อยนะครับทิวลี่สีสอนอีกแบบหนึ่งก็คือผู้ใดสามารถแปลงโน้ตแปลงไปได้เลยเด้อนะครับอ่า ฟานี่ มันสิเป็นโดค่ะไม่ลายใหญ่โดเท่ากับฟาลายน้อยนะครับอ่าเลเท่ากับลานะครับลาลายใหญ่เท่ากับเลลายน้อยเนี่ยประมาณนี้ นะครับ ผู้ใดแปลงได้เดี๋ยวเดี๋ยวทิวลี่ สอนสอนแปลงโน้ตดีกว่ามันสิง่ายหาลางคน บ่รู้จักนะครับนี่คอร์ดนี่นี่บ่ค่อยได้บ่บ่เคยสอนมาก่อนเลยนี่ใน YouTube ก็บ่เคยสอนเลยเนี่ย เอาลายใหญ่เนาะทางใหญ่ ลายใหญ่ อืม โด เลมีฟาอ้าวมันมันตัวใหญ่โพด เอาไหมเอาไหมไม่ไม่ เอาลายใหญ่ ใหญ่เนาะเอาใหญ่ มันสิเป็น อ่าโดเลมี ฟาซอนลาทีอันนี้คือตรงโตบ้านคันน้อยบ้านนี้ลายน้อยโดมันสิเป็นฟาบ้านนี้เลมันสิกลายเป็นลาอ่า อ่าที่ตำแหน่งอะนะที่ ฟาคันว่าเห็นโน้ตฟานี่คิดเพราะเสียงโดโลดเลเป็นลานะครับ มี มีเป็นทีแบบนี้อ่าโดเร มีเสียงมีของลายหน่อยคือที แม่นบ่วะ อ่ามันต้องได้ไล่ขออภัยขออภัยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ เป็นความรู้ให้ไปเลยเสริมให้ไปอีกนะครับ โด โอเลเลของลายใหญ่ขออภัยผิดผิดผิด เลเป็นเสียงซอนโดฟาซอนเออ มีเป็นลาสะดอกเว้าผิด โดเรมีฟาซอนลา ฟามันสิบ่ตรงครับพี่น้องฟามันสิเป็นที เออ ที ทีชาร์ป นะครับ มันมันมันเป็นเครื่องเสียงครับอืม มันสิบ่เป็นตรงนะครับมันเป็นชาบ มันสิบ่เดอเดเดฟ้าจังซี่ตรงเด้มันสิเป็น เอ่อมันสิ เขาเอิ้นว่า D D minor มันสิติดชาบนะเสียงเสียงทีเนี่ย เสียงเสียงฟ้าคีย์ดีมันสิติดชาบนะ D minor โดเรมีฟาโดฟาซอนโดฟาซอนลาที อ่าซอนซอนเป็นโดบัดนี้ อืมลาเป็น อ่า ลาเป็นเลเออ ทีเป็นมีแบบนี้ อ่าครบแปลงเอานะยากบ่พี่น้องว่ามันยากอยู่เด้ เออเลฟาเลฟาคันคันเห็นโน้ตเลฟา เลฟาเลฟาเลฟา เออเลฟาเลมันตรงกับหยังลา คันเป็นลาใหญ่ก็เป็นลาอันบ่ล่ะ ฟาเดี๋ยวตรงกับหยังเป็นโด อ่า ลาโดคันลายน้อยมันว่าเลฟาเลฟาเลฟา ลายใหญ่มันต้องว่าลาโดลาโดลาโดยกตัวอย่างเช่นลายเตยละอ่าลายเตยพม่าลาทีลาทีลาซอนแม่นบ่ทำเป็นลายหน่อยมันเลมีเลมีเออเลมีเลมีเลโดเด้เลมีพอมาเบิ่งลายใหญ่ติล่ะมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งเออยกตัวอย่างยกตัวอย่างให้เบิ่งเลยลาทีเห็นว่าลาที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 ลาซอนแม่นบ่ล่ะ ลายหน่อยมันก็ต้องเป็นเลมีเลมีเห็นว่านี่คือวิธีแปลงโน้ต อ่ะหลายคนพอเข้าใจไปเนาะบาดนี้พี่น้อง <laughs> นะครับขอบบุญขอบคุณเด้อที่เข้ามาอ่ะโอเคเข้าสู่ไลน์หน่อยเฮาเอาไปแปลงเอาเองเอาไปอะแดปถือว่า เป็นความรู้เสริมครับพี่น้อง เป็นความรู้เสริมเด้อตัวเนี้ย อะไรหน่อยบ่เสียเวลาคักดอก ลายน้อยอยู่ในละลายน้อย อ่ะโอเค นะครับ อ่ะ จาดแค้นว่าไปแล้วเนาะบาดนี้อ่า ท่อนไอ้นี่ก็ว่าไปแล้ว บาดนี้เริ่ม เลอ่านหนังสือเลเลซอนซอนเลแดดีแดนเต้นเต้น ฟาเลนะเลเลซอนเลเลซอนซอนฟาเลแตนดน ฟาเล เออเอาโอเคถือว่าเข้าใจกันเนาะเครื่องหมายนี่เลเลซอนเลเลซอนซอน ฟาเลเลฟาเลฟา ซอนฟาลาฟาซอนลาโดลา เลลาโดลาเลลาโดลาโด ฟาซอนลาโดลา เล ฟาเลลาเลฟาเลซอนเลฟาเลลาทาไอเนี่ยขันไม่ไล่ไงก่อนลาโดลามีลาโดลาเลเออไล่หน่อยเลฟาลาเลเลฟาเลลาเลฟาเลซอนเลฟาเลลาเลฟาเลซอนเลฟาเลฟาซอนโดโด เลฟาเลฟาซอนโดโด ฟา โอ้ ขันเป็นหมอลำฟาเลโดเลโดลาฟาเลโดลาเลลาโดซอน ฟาซอนฟาเล โดเลฟาซอนฟาเล เอาฟังเสียงแคนบันฟังเสียงแคนไปนำมันยังสิบ่งง อืม ที่เอาซาวเดียวเลยคลิปนี้ นะครับ อ่ะเกินเด้อตั้งแต่เกิน เลฟาซอนลาซอนฟาเลมานี่เด้อแถวแรกนี่ เลฟาซอนลาซอนเอาเอามันเบิดเลยมันหน่อยๆเลฟาซอนลาซอนฟาเลฟาเลโดเลเลฟาซอนลาซอนฟาเลฟาเลโดเลฟาลาซอนฟาเลซอนเลฟาซอนฟาเล โดเลฟาซอนฟาเลนี่นะ พอนอ่านหนังสือบานเลเลซอนเลซอนเลเลซอนซอนฟาเลฟาเลฟาซอนฟาลา ฟาซลาโดลาฟาซลาโดลาเลลาโดลาโด เลลาโดลาโดฟาซลาโดลา ลูกเสียงสูงนะครับ เลฟาลาเลเอเลฟาลาเลฟาเลลาเลฟาเลซอลเลฟาเลลาเลฟาเลซอลเลฟาเลฟา เลฟาเลฟา ซอลโดโดเลฟาเลฟาซอลโดโด ฟา เลโดลา เลลา โดซอล ฟาซอนฟาเล โดเลฟาซอนฟาเล เอาบาทนี่มาเบิ่งหมองสียากบาทนี่ <laughs> เดินเล เล เลฟาเลฟาลาซอนลาโดลาเลลาโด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 ลาซอนลาโดเล อ่าฟาเลโดเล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  ฟาเลโดเลฟาเลโดลาอืม เอาไหมครับพี่น้อง ขึ้นไม่เลย งงงงงงมันไล่ตามเต็มห้องไปเลย เล เล เลฟาเลฟาลาซอนลาโดลาเลลาโดลาเลลาโด ลาโดลาเลลาโดลาซอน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 ลาโดเลฟาเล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 โดลาเลโดทีลาซอนทีซอนลาเลโดทีลาซอนทีซอนลา เลลาซอนลาเลลาซอนลาฟาลาซอนลาเลลาซอนลาฟาลาซอนลาเลซอนเลฟาซอนโดซอนลาอืม เล เลโดเลฟาเลโดเลฟาซอนโดซอนลาเลโดเลฟา ซอนโดซอนลาเลลาซอนลาฟาลาซอนลาเลลาซอนลาฟาลาซอนลาเล เลลาซอนโด เลลาซอนโด ว่ายากเว้ย เลลาเลลาซอนโดซอนลาเลฟา เลลาโดซอน ฟาซอนฟาซอนลาโด เล ขายเป็นขายเป็นลายใหญ่มั้งสิปะ โดเรมีซอนลานั่นแหละโอ้ย อันนี้ต้องใช้ ความพยายามเด้อพี่น้องคันผู้ใดบ่จำเป็นต้องเอาตามนี้ก็ได้ครับเอาว่าแต่มันได้ทำนองสำเนียงแล้วเดาไปเอาสิเป่าตาเดินให้ฟังมันสิไปจังไดเด้อ ประมาณนี้ครับพี่น้องโอ้ยขออภัยหลายๆครับมันว่ายากอีหลีครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องว่าซาซา อาสิอ่านรอบนี้รอบเดียว <laughs> เพราะว่าทิวลี่กับปวดหัวอีหลีเป็นโน้ตจากความเขียนขึ้นมานี่แหละแต่ว่ามัน มันเป่าจังซี่แม้วิธีทิวลี่เขียนโน้ตก็คือ บัดนี้ก็มาต้องเคาะจังหวะใส่ห้องอีกเด้เล แล้วก็มาเขียนเล เล เลฟาเลฟามาเคาะตักตักแตกให้มันเข้าจังหวะ เล เล เลฟาเลฟาลาซอนลาโดลาเลลาโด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 ลาซอนลาโดเลฟาเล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 โดลาเลโดทีลาซอนทีซอนลาเลโดทีลาซอนทีซอนลาเลลาซอนลาอืม นะมองนี่เลลาซอนลาฟาลาซอนลาเลลาซอนลาฟาลาซอนลาเลซอนเลฟาซอนโดซอนลาเลโดเลฟาซอนโดซอนลา เลโดเลฟาซอนโดซอนลาเลลาเลลาซอนลาฟาลาซอนลาเลลาซอนลาฟาลาซอนลาเลลาซอนโดลาเลลาซอนโดลาซอนลาเลฟาเลลามองนี่มันสิจังเลยเลลาซอนโดซอนลาเลฟามันมันสิลงนะ เป่าได้อยู่ได้แต่ว่ามันอ่านยากเลลาซอนโดซอนลาเลฟา เลลาโดซอนฟาซอนลาฟาซอนลาโด เล นะโอ้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับพี่น้องอ่านยากขนาดเลย นะครับโน้ต <laughs> ขนาดโน้ตจากขวางนี่เนี่ยนะครับ ที่จริงแล้ว มันมีอยู่ซ้ำนี้เข่าโค้งของลายหน่อยครับพี่น้อง อ่า มันมีอยู่ซ้ำนี่แหละเข่าโค้งของลายหน่อยบานที่นี่ มาเสียทิวลี่แก่จังไหนเอาพี่น้องเบิ่งกันลายลายหน่อยของทิวลี่นี่มันผมบ่ได้หัดโน้ตผมนี่นี่งึดบ่พี่น้องงึดบ่ว่าแคนดนตรีมันเป็นสิ่งที่อัศจรรย์บ่ได้หัดโน้ตเนี่ย บาดที่นี่ อ่าบ่รู้ว่าทิวลี่สิสอนไปยังไงอ่ะนะแต่ว่านี่คือแกะโน้ตออกมาให้สอนแล้วเบิ่งเด้อลายหน่อยทิวลี่จำเอาทีละท่อนละท่อนละท่อนละมามาฟังเสียงแล้วมาว่าเอาอาจจะเป็นพรสวรรค์หรือหยังก็บ่สร้างละมองนี้ ขันเป้าซ่าผมหลงได้บาดนี่ผมเป้าซ่าบ่ได้หลายหน่อยนี่มันเป็นจังไดบุ เอออันนี้เห็นบ่ขันว่าซ่านี่หลงขนาดเลย ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องเป่าเพลินจนว่าหน้าจอดับนะครับมันตัดเองว่าหันนะครับทิวลี่ตรงเนี้ยมาตัดตัวใหม่ครับพี่น้อง <laughs> นะครับ อ่าหลักๆแล้วมันก็มีแค่นี้แหละครับพี่น้องนี่คือเข้าโค้งหลักของมันเลยมีแค่นี้นะครับนอกนั้นพี่น้องก็เอาไปแตกฉานเองได้ซ้ำนี่ก็หากินได้แล้วครับบ่บ่ต้องไปคิดมากบ่ต้องว่าเออทิวลี่คือเป่าคักแท้มันกับประสบการณ์ไผมันครับผมกับเทื่อสิได้ปานนี้นะครับอ่าก็หลักๆก็เอาซ้ำนี่แหละนะครับทิวลี่เขียนออกมาบ่ได้ดอกกันแบบที่เป่าให้เบิ่งมาหันมันอ่านแต่อ่านยากผู้เป่าเพราะว่ามันบ่แม่นลายแคนที่มาเขียนโน้ตนะครับมันบอกไปเลยผู้ใดเขียนออกมาได้แล้วเป่าได้ตามนี่โอ้สุดยอดแล้วก็เป่าเร็วๆจังซี่ สุดยอดเลยโดยเฉพาะลายน้อยนะครับพี่น้อง อ่า เอาว่าง่ายว่าตอนนี้ทิวลี่นี่ก้นเงา เงากล้วยให้ซะเออเงากล้วยเงากกไม้ให้ซะให้พี่น้องเอาไปปลูกเอานะครับเออบานที่นี่ ปลูกแล้วก็ดูแลบานหดน้ำมันขยันหดน้ำใส่ปุ๋ยแม่นบ่ล่ะบ่แม่นว่าให้ทิวลี่มาใส่ปุ๋ยใส่หยังให้คันทิวลี่ไปใส่ปุ๋ยบานนี้ก็เป็นของทิวลี่อีกคือเก่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องให้ อันนี้เปรียบเทียบนะครับให้พี่น้อง ไปแตกฉานซ้ำนี่ก็หากินได้แล้วนะครับผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อนะครับอ่ามันเป่ายาอีหลีหลายหน่อยเฮ็ดได้มาซ้ำนี่ผมว่าผมสุดยอดแล้วเด้อเนี่ย <laughs> บ่เป็นพี่น้องสุดยอดได้ผมนี่สุดยอดแล้วนะครับบ่ค่อยเห็นผู้ใดเอาลายหน่อย มามามาไอ้แกะเป็นโน้ตจังซี่นะครับพวกซอยต่อไปเฮงสิหนักหนาไฟล้ำบัดนี้โป้ไส้ลายเหลือโป้ไส้เหลือลายสอยลายเซนะครับอ่ะ เอาย่องกันต่อครับพี่น้อง พ้อกัน อี พี ต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ